ก็ถ้ามีโอกาสลองทำเมนูนี้ทานดูนะคะ แต่ถ้าสมมติว่านึกไม่ออกนะคะ เราต้องหาที่นัดพบเพื่อนๆแวะมาที่โอบองแปงตอนนี้มีอยู่กี่สาขานะคะคุณนาดิน 42 สาขาแล้ว แล้วก็วันนี้ขอแสดงความยินดีนะคะ Happy 14 Anniversary ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ และเป็นที่รักของคนหลายๆคนอย่างนี้ตลอดไป
ขอบคุณพี่นกมากเลยนะครับเอาเดี๋ยวทีมงานมาใส่มาหั่น ชาเชิญครับป๊อปเชิญครับ จะบิ้วอย่างสวยๆนี่ก็จริงๆเลย ป๊อปเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเย่ วันนี้มีแต่คนหน้าตาดีบนเวทีนะชอบจริงๆเลย
ใช่ค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ
ถูกต้องครับคิดถึงนะครับ
คิดถึงด้วยค่ะ
ค่ะคิดถึงคิดถึง
ไม่ได้เจอกันนานไม่ใช่เลยหรอก
ค่ะ
นานาครับวันนี้ฉลองครบรอบ 14 ปีขึ้นสู่ปีที่ 15 โอบองแปงถามคุณก่อนเลยว่าคุณเคยมีประสบการณ์ความทรงจำอะไรดีๆที่นี่บ้าง
เคยมีเดทค่ะ
เฮ้ยถามจริงเหมือนกันเหรอตอนหลบนักข่าวใช่ไหม ยังไงครับ
<laughs> มันดูเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสถานที่ที่เราแบบว่ามาได้ง่ายๆไม่ได้แบบเหรอคือเรานัดไปเจอกับอีกฝ่ายอะได้ง่ายเพราะว่าบอกโอบองแปงปุ๊บก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มันใกล้บ้านเราด้วย ค่ะ
คุณแอนล่ะครับ
ฮะ
ค่ะ
คุณแอนล่ะครับ
ก็จริงๆที่นี่ก็จะเป็นที่ที่แอนใช้เวลากับคุณพ่อค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะว่าออฟฟิศคุณพ่ออยู่แถวทองหล่อก็จะเป็นช่วงที่แบบเราทาน brunch หรือไม่งั้นก็ lunch ด้วยกันบ่อยๆอะค่ะ เป็นที่นัดพบสำหรับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโป๊ปล่ะครับเคยพาใครมาเดทที่นี่ไหม
ไม่เคยครับ
นี
นี
ก็เป็
่
่
นอาจจะเป็นที่นัดเจอกับเพื่อนๆมากกว่า ครับ
คุณมาที่นี่คุณสั่งเมนูเด็ดของคุณคืออะไรครับ
ก็สลัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยคนสุขภาพดีถึงว่าหุ่นดีจังเลย
ค่ะ
42 สาขานะครับ ครบรอบ 14 ยิ้ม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  To you Happy birthday to you Yeah Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. คุณอา would you do the honor blow out the cake please? Woo! ทุกคนครับเรามาดื่มฉลองกันครับ ทุกคนข้างล่างถ้าเกิดมีเครื่องดื่มนะครับเราชูแก้วพร้อมกันนะครับ one two three cheers อร่อยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอกลับบ้านด้วยนะ เก็บกันครับ ถ่ายภาพก่อนครับถ่ายภาพก่อนครับ สาวๆครับยิ้มครับกล้องครับ
ขอกล้องนี้นะครับ 1 2นะครับ